ของพุตานที่เข้ามาจากรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสวยงามอันนี้เราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ผ้าของพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องอาจจะเป็นเบื้องหลังอาจจะเคยได้ยินกันบ้างแล้วก็คือว่าเรียกว่าผ้าสุวรรณพัฒน์
ค่ะ
ผ้าสุวรรณพัฒน์ก็คือผู้ออกแบบเนี่ยออกเป็นลายแบบโบราณแล้วก็ ปิดทองคำเปลวไปนะคะผืนของที่พระเจ้าท้ายสระคือพี่เกรซสวมใส่ทรงในวัน ที่ขึ้นครองราชย์นะคะก็ ปิดทองไป 30,000 กว่าแผ่น
ค่ะ
แล้วก็ของพระเพทราชาซึ่งได้เห็นกันแล้วก็ปิดทองไป 20,000 กว่าแผ่นนะคะใช้เวลาของผืนเนี่ยผืนละ8 เดือนกว่าค่ะก็ต้องอันนี้เฉพาะเรื่องผ้านะคะแล้ว
โอ้โห ใช่แค่เฉพาะหัวข้อเรื่องผ้านะ
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่มาถึงเรื่องบทอีก
โอ้โห
เรื่องการถ่ายทำต่างๆคือเราให้ทีมงานอะมาเล่าย่อๆโดยย่อให้เราฟัง
การ
ซึ่งย่อแบบยาวมาก เพราะว่ารายละเอียดเยอะมาก แล้วเราก็ถามว่า
ครับ
พี่นายเขาทำยังไงอะพี่หน่องทำไมเขาขยันจังเลยอะสมมุติถ้าเราสองคนเป็นผู้จัดอะ
อืม
ก็คือเราจะต้องตัดความอะไรออกมาเยอะมาก
ความยากออกหมดเลย
แต่นี่คือมันรายละเอียดมันเยอะมากจริงๆ เหมือนยิ่งกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อีกนะคะ หนูว่าแล้วพี่นายเวลากำกับไปเรามีแบบ คือพี่แม่นแหละหนูว่า แต่ว่ามันจะต้องด้วยความเยอะมาก มันจะมีเฮ้ยยังไงวะ มีสักนิดสักหน่อยไหมคะที่ เอ๊ะวันนี้มันยังไงมีเบลอๆว่า อันนี้พูดถึงอะไร
เออพี่นาย
พี่นายเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
คือนายต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าเนื่องจากพรหมลิขิตอะค่ะเป็นบทประพันธ์ที่พี่รองเห็นมาดีมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาอยู่ในมือของอาจารย์แดงซึ่งเขียนบทเนี่ยนายบอกเลยว่าตั้งแต่นายทำงานมาเรื่องนี้ยากมากยากสุดๆในบทหนึ่งซีนของอาจารย์แดงใส่
ยากมากใช่
detail ใส่หลายอารมณ์อย่างน้องเบลอะค่ะน้องเบลเล่นเป็นพุตานเนี่ยก็จะหลายอารมณ์มากคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวกลายเป็นการะเกด
มันเหมือนมีสองคนในร่างเดียวอะค่ะ แล้วมันก็สลับไปสลับมา
แล้วหนูจะต่อเนื่องอารมณ์ยังไงคือหนูก็ต้องทำการบ้านเยอะ
คือ ต้องใช้สติเยอะมากอะค่ะแล้ว
ใช่ไหม
เราต้องจินตนาการเหมือนเราเป็นไบโพล่า
เอออยู่ดีๆเราก็
ที่มันจะแบบอยู่ดีๆ มันก็จะขึ้นมา
ปุ๊บ
แล้วสักพักหนึ่งก็จะคิดได้ แล้วก็จะ calm ตัวเอง down แต่พอโดนกระตุ้นขึ้นมาอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสลับไปสลับมาตลอด
โอ้โห อยู่อย่างนี้
ใช่
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นายก็ต้องคอย
ก็
ตีกรอบคอยตบ
นายโชคดีค่ะนายต้องบอกก่อนว่านายโชคดีตรงที่นายได้ทีมงานทุกฝ่ายดีหมด
ดีหมด
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาร์ต ฝ่ายจัดการหรือแม้แต่ฝ่ายผู้ช่วยของนายเองนะคะแล้วก็นักแสดงคือนักแสดงนายทำการบ้านแบบแน่นมากดีมากแทบอยากไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแค่บอกว่าเดี๋ยวเราอยากได้อะไรยังไงโดยเฉพาะน้องเบลกับพี่โป๊ปนายพูดเลยว่าสองคนนี้เก่งมากค่ะ
ค่ะ ขออะไรได้เลย
ได้เลยค่ะอย่างเช่นแบบน้องเบลขาซีนนี้พี่นายอยากให้จิ้นกันนิดๆโอ้
อุ้ยยังไงน้องเบล
อุ้ย
ก็จิ้นเลย
โอ้
จิ้นก็ถ้าจิ้นได้เลยก็ไม่ต้องเกิน3เทค
นายก็ดูหน้ามอนิเตอร์ก็ฟินไปเรื่อยๆ
โอ
ว้ายพี่นายเสพคนแรกด้วยอ่ะ
้ย โอ้จิ้นคนแรกเลยอ่ะ
ยังไงอะน้องเบลเวลาจิ้น
นี่แล้วในซีนนี้ภาพสวยมากเลยนะพี่นาย
ใช่
แต่ละซีนนี่แบบโอ้โหเกาหลีไงเกาหลีงั้นเลยภาพสวยมากนะฮะ มี reference จากไหนยังไงครับ
ก็ตั้งแต่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ค่ะได้คุยกับพี่หน่องว่า เราจะทำตามดำเนินทุกอย่างตามจากบุพเพสันนิวาสแล้วมาเป็นภาคต่อของพรหมลิขิตเพราะฉะนั้นเราจะต่อเนื่องกันมาค่อนข้างให้ตอนต้นตอน1ตอน2เนี่ยค่อนข้างเป็นบุพเพแล้วพอหลังจากตอน3ไปเนี่ยค่ะเริ่มมีพุตานเริ่มมีพ่อฤทธิ์เราจะเริ่มเป็นพรหมลิขิตค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพเราก็จะดีไซน์ให้มันดู ทันสมัยขึ้นเพราะเนื่องจากพุตานเขา warp มา
ครับ
เราก็จะเป็นภาพที่ให้มันดูเป็นภาพยนตร์เยอะขึ้น
พี่นายพูด warp แล้วน่ารักมากเลยอ่ะขออีกทีได้ไหมคะเขา warp มา
ก็ว่ามา
พี่นายขออีกทีได้ไหมคะประโยคเมื่อกี้
จริงจริง
เขา warp มา
ไม่น่าเทคได้แล้วค่ะ
เขา warp มา
อันนั้นมันเป็น feel real จาก feel real
ใช่แล้วความน่ารักที่ต่อเนื่องมานะที่อ้นเห็นก็คือหมูกระทะแต่ที่มีมาใหม่คือลู่วิ่งของ
นี่ไงลูกวิ่งไงที่เขาถ่ายตรงนี้ไง
ลู่วิ่งนะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
และอาหารต่างๆ
ใช่ไหม
อันนี้เป็นที่พูดถึงเยอะมากเลยค่ะ เป็นลู่วิ่งประดิษฐ์โดย คุณหญิงการะเกดค่ะ
แล้วลูกก็วิ่งตลกดีด้วยไงตอนลูกวิ่งอะค่ะน้องเบล
คือเอาจริงๆมันวิ่งค่อนข้างยากค่ะ มันก็เลยต้องมีการแบบตอนซ้อมอะเนาะเราก็ลองทำท่าดูว่าทำยังไงที่มันจะดูเป็นการวิ่งจริงๆได้
ค่ะ
ซึ่งมันวิ่งจริงได้ แต่ว่าแบบเราต้องแบบ warm นิดนึง เราต้อง warm เครื่องก่อนนิดนึง
แล้วต้องใช้หน้าท้องด้วยต้องใช้หน้าท้องนิดหน่อย่
ใช ใช่แล้วก็จับตรงเนี้ยให้มั่นเอาไว้ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปค่ะ
ให้พี่นายเล่าหน่อยได้ไหมคะมีอะไรบ้างอะอย่างลู่วิ่งแล้วก็มีอะไร
ค่ะก็จะมีเดี๋ยวมีอีกเยอะเลยค่ะจริงๆเราจะบอกว่าเรามีซ่อนอีกเยอะแต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะเป็น spoil ต้องดูใช่มีอีกเยอะเลยค่ะ
เป็นการเฉลย
ทำไมพูดแล้วอยากรู้เลยอะวันนี้
เอ๊ะก็บอกว่าพูดแล้วจะ spoil เฮีย
อ๋อเดี๋ยว spoil ใช่ไหมโอเคห้ามบอกโอเคต้องติดตามนะฮะ
โอ้ สคริปต์
ความน่าสนใจ
อยากรู้สคริปต์อีกสักอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ตายไม่ยอม
โอ้อยากรู้ไง
ยังไง
มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งค่ะก็คือเป็นซีนที่
อ่ะ
ตัวเกศสุรางจะนำลูกๆทุกคนออกกำลังกายในบ้าน
ซุมบ้าเหรอคะ การเกตซุมบ้า
ด้วยอุปกรณ์หนึ่งชนิด
ค่ะ
ที่ทุกคนจะส่ายเอวกันอย่างสนุกสนาน
อุ้ย
อุ้ยฮูลาฮีปแน่เลยอ่ะ
อุ้ยจะไม่รู้ว่า สมัยก่อนเรียกคุณนะฮีฟ
ฮูลา เดี๋ยวพูดจริงๆแล้วจะเฉลย
อันนี้ต้องไปดูเองว่าใช่หรือเปล่า
จ้ะ
นะฮะอ่ะทีนี้มาถึงพี่หน่องบ้างนะครับความยากของตัวละคร นะฮะ เอาของพี่โป๊ปไม่ได้
พี่โป๊ปก่อนนะคะ
ครับ
โอ้โหยากสุดๆอ่ะ
แฝดค่ะแฝด
ใช่
พี่จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าพี่โป๊ปแฝดสามจริงๆน้องเบลนะไม่ใช่สองนะคะน้องเบลสามเหมือนกัน
แต่
สามใช่
ค่ะเป็น การะเกดอีกตัวหนึ่งนะคะพุตานเกศสุรังและการะเกดค่ะแต่จะออกตอนไหนเดี๋ยวต้องคอยชมค่ะสำหรับเรื่องฉากแฝดและความยากนี่เราร่วมกันหมดนะคะพี่นาย <laughs> ความยากก็คือปกติเนี่ยแฝดสองก็ยากแล้วทีนี้ในแฝดสามนอกจากยากในเรื่องของการถ่ายทำนะคะน้องเบลกับพี่โป๊ปบอกว่า เราละคร5ตัวแต่เราเล่นกัน2คน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
มีฉากที่ต้องเข้าด้วยกันก็ประมาณหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ได้พี่นายมาช่วยล็อกเฟรมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ ปกติแฝดสองเนี่ยเราถ่ายแล้วก็มา match กันอันนี้นอกจากเป็นแฝดห้าแล้วไม่ได้แค่5คนยังมี family ทั้งครอบครัวคิดดูว่าเราต้องถ่าย5ครั้งและไม่ใช่5คนนะคะเนี่ยค่ะน้องๆในบ้านเนี่ยก็
เล่นซ้ำกันหมด
ต้องถ่ายกันหมดเลย5 ครั้ง
ซึ่งต้อง เล่นซ้ำแบบล็อกกล้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ทุกคนต้องเล่นซ้ำกันหมดค่ะ
ใช่ ต้องเล่นให้เหมือนเดิม
ขนลุกสองเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เล่นแค่5ครั้งอันนี้นะคะ5ครั้งอันนี้คือเป็น
ค่ะ
master ไม่นับเจาะไม่นับ
ใช่ ใช่
ภาพแคบภาพ
ต้องเจาะอีก
ค่ะ
ใช่
พี่ไม่ปวดหลังกันเหรอคะนักแสดงด้วยอ่ะ
เป็นเหตุผลที่ทำไมถึง
ต้องถามนักแสดงที่เข้ากับแฝด
เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงทะลุไป150คิวค่ะ
อ๋อหรือเปล่าโอ้โห
ค่ะ 150คิวปี8เดือนค่ะกว่าจะถ่ายกันเสร็จ
อันนี้สี่ภาคหรือเปล่าฮะ เฮ้ย
เขาต้องยอมไงเพราะว่า
ต้องยอมต้องยอมเนาะ
รายละเอียดเขาตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
นี่ไงคุณภาพขนาดนี้เรตติ้งถึงสูงขนาดนี้ไง
ค่ะ ถ่ายยากแล้วตัดต่อยากอีกค่ะ
ยากกว่าอีก
โอ้โห ต้องแมทต้องพร้อมกันต้องไม่โดดสีต้องไม่ต่างแสงเปลี่ยนเอาพี่นายถ่ายต่อจริงแต่พระอาทิตย์หายไปแล้วแสงเปลี่ยน CG เนี่ยต้องมาแก้หมดเลยกว่าจะนั่งดูเอ๊ะแฝดครบห้าแล้วให้มันเนียนทั้งฉากเนี่ยไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันสำหรับการตัดต่อด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ เห็นพี่น้อง
ค่ะ
บอกว่า CG ก็ ฮอลลีวูดเหมือนกัน
CG มหัศจรรย์มากค่ะเรื่องนี้ก็บอกว่าที่เห็นสวยๆนะคะมาด้วย CG ด้วยค่ะผสมกันหมดเลยค่ะ
สุดๆพี่เอก
เนาะ
เลยไม่มีเราในเรื่องไง เพราะอะไรคุณเอกกี้ถ้าให้เล่น5รอบเหรอคะกลับบ้านตั้งแต่รอบ2แล้วค่ะ
พูดซะ พูดซะรู้จริง
เรา
จริงจังน้องเบลน้องเบลว่า
น้องเบลเล่าหน่อยน้องเบลเล่ารายละเอียดของ3 character ของเราหน่อยความยากในการทำงาน
ค่ะ ยากมากเลยค่ะ เพราะว่า ตัวแรกก่อนคุณหญิงการะเกดเขาจะมีพัฒนาการของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องเล่นย้อนไปตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นบุพเพสันนิวาสที่ยังไม่มีลูก ไปยันมีลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกโต คือเบลต้องมานั่งลำดับว่าตอนเนี้ยเราโตตัวเราอะโตไปถึงไหนแล้วด้วย
ค่ะ อ๋อ
วุฒิภาวะของความเป็นแม่ที่ด้านในอะเรายังเป็นคนที่สดใสเหมือนเดิม แต่ว่าเอ้ยเราเป็นแม่คนแล้วนะมันต้องมีความโตขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ต่อหน้าลูกๆ เราก็จะเป็นเรากับพี่ผิงพี่แยมก็เป็นเราเหมือนเดิมที่มี inner เดิม
อ๋อ
ค่ะ ก็จะมีหลาย layer หน่อย โดยเฉพาะอะกับคุณพี่อย่างเงี้ยมันก็จะมีความ sweet มากขึ้นเพราะว่าเรา
ครับ
กรู เพราะว่าเข้าหอลงโรงกันแล้ว
ดีมากจ้ะ เอ
มันก็จะมีการโล้สำเภากันอยู่เรื่อยๆ
อ กุ๊กกิ๊กหน่อย ลองสะพา
รู้สึกว่า